Do School Kill Creativity นะครับด้วยเซอร์เคนโรบินสันนะครับคลิปนี้นะครับถ้าไปดูคลิปต้นฉบับเนี่ยจะพบว่าคุณเซอร์เคนโรบินสันเนี่ยเป็นคนตลกมากนะครับเขายิงมุกตลอดการสนทนาของเขาเลยนะครับซึ่งในนี้จะเป็นบทสรุปเพราะฉะนั้นเราจะมาดูประเด็นที่สำคัญนะครับแล้วก็มีมุกจากเขานิดหน่อยนะครับ
Good morning. How are you? It's been great, hasn't it? I've been blown away by the whole thing. In fact, I'm leaving.
เขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ยทำลายความคิดสร้างสรรค์ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้ามีคนถามคุณนะครับว่าคุณทำงานอะไรหรือเรียนจบที่ไหนแล้วสิ่งที่เขาถามว่าเรียนจบที่ไหนเนี่ยแล้วคุณตอบเนี่ยมันเหมือนสิ่งนั้นจะเป็นตัวตัดสินเลยนะครับว่าคุณเรียนจบที่ไหนมาแล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการศึกษาเนี่ยครับมันสำคัญพอๆกับความเชื่อหรือศาสนาที่คุณนับถือเลยด้วยซ้ำนะครับเราทุกคนนะครับให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยคิดดูครับถ้านักเรียนคนหนึ่งต้องเข้าโรงเรียนในปีนี้นะครับเขาจะต้องจบการศึกษาในอีก 19-20 ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณไม่สามารถคาดเดาได้ครับว่าเด็กที่คุณกำลังสอนในทุกวันนี้นะครับอนาคตเขาจะเป็นยังไงขนาดว่าจะให้คาดเดานะอนาคตใน 5 ปีข้างหน้าอย่างยากเลยนะครับนี่มันตั้ง 19-20 ปีเพราะฉะนั้นเราค้นพบว่านะครับตัวเด็กเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยมีความสามารถที่วิเศษมากเลยมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่น่าสนใจก็คือเด็กมีความสามารถจินตนาการที่สุดยอดมากๆครับแต่เราไปทำลายมัน
So I want to talk about education, and I want to talk about creativity. My contention is that creativity now is as important in education as literacy, and we should treat it with the same status.
เซอร์เคนโรบินสันเนี่ยนะครับเขาก็เล่าถึงเด็ก6ขวบคนหนึ่งนะครับเขาวาดรูปอยู่หลังห้องนะครับโดยไม่ตั้งใจเรียนคุณครูก็เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยเดินไปหานะครับว่ากำลังวาดรูปอะไรอยู่คะเด็กคนนั้นก็ตอบว่า
I'm drawing a picture of God.
ครูก็บอกแต่ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้ามาก่อนเลยนี่คะว่าหน้าตาเป็นยังไงเด็กคนนั้นก็บอกว่า
They will in a minute.
เพราะฉะนั้นเองคุณได้เห็นว่ามุกต่างๆที่เกิดจากเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบสร้างสรรค์มากครับเราเคยคุยกับเด็กบางคนนะครับเราค้นพบว่ามุกตลกหรือสิ่งที่เขาคิดบางอย่างมันไร้ขอบเขตครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยในตัวเด็กอ่ะมันเหมือนกับเกิดมาจากตัวเด็กเองโดยที่มันไม่มีขอบเขตในการที่เขาจะต้องคิดนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราคุยกับเด็กเข้าไปเท่าไหร่เรายิ่งค้นพบว่าความคิดสร้างสรรค์มันไม่มีขอบเขตเลยพวกเขาเนี่ยนะครับไม่รู้ครับแต่พวกเขาไม่กลัวเลยครับที่จะลองมันดูแม้จะผิดก็ตามนะครับเราไม่ได้หมายความว่านะครับการตอบอะไรแล้วผิดเนี่ยจะเป็นคนครีเอทีฟแต่การที่คุณจะเป็นคนคิดค้นอะไรใหม่ๆได้ทุกคนล้วนผ่านการทำอะไรผิดๆมาโดยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับคนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราจะสูญเสียความสามารถนี้ครับความสามารถที่ความไม่กลัวที่จะผิดเนี่ยแหละนะครับผมอยากถามนะครับเรานึกออกไหมครับว่าล่าสุดที่เราย้อนกลับไปที่เราเป็นเด็กอะแล้วเราไม่กลัวผิดเลยที่จะพูดอะไรแบบนี้มาไม่กลัวดูตลกไม่กลัวดูอะไรมันตอนกี่ขวบ4ขวบไหม5ขวบไหมหรือว่ามันเด็กลงไปเรื่อยๆยิ่งกว่านั้นเขาบอกว่าการบริหารงานนะครับหรือบริษัทต่างๆรวมถึงโรงเรียนและการศึกษาด้วยนะครับเราไม่ค่อยยอมอ่อนข้อนะครับให้กับความผิดพลาดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำคืออะไรมาประชุมกันมาหาสาเหตุกันว่าผิดเพราะอะไรแล้วก็มาจับคนผิดหรือลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหานะครับก็คือระบบนั่นเองระบบเนี่ยรวมถึงโบริษัทเนี่ยนะครับแล้วก็การศึกษาด้วยนะครับมันทำให้เราเติบโตนะครับออกมาจากความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับปิกัสโซนะครับเคยบอกว่าเราทุกคนนะครับเกิดมาบนโลกนี้นะครับมีความเป็นศิลปินเต็มร้อยนะครับปัญหาคือการรักษาความเป็นศิลปินนั้นให้คงอยู่เมื่อตอนโตขึ้นต่างหากทุกที่นะครับบนโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระบบใดก็ตามนะครับเซอร์เคนโรบินสันบอกว่ามันค่อนข้างจะมีวิธีเหมือนๆกันก็คือจัดความสำคัญในแต่ละวิชาแบบนี้ครับ
At the top are mathematics and languages, then the humanities, and at the bottom are the arts, everywhere on earth.
จัดวิชาเลขไว้อันดับบนที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นเรื่องของภาษาครับรองลงมาเป็นเรื่องของมนุษยศาสตร์หรือเรื่องของสังคมนะครับและเรื่องสุดท้ายที่ให้ความสำคัญคือ art และ music นะครับโดยที่ art เนี่ยให้ความสำคัญน้อยที่สุดเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือดนตรีกับศิลปะยังดีกว่านะครับยังอยู่เหนือกว่าการแสดงและการเต้นครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรียกได้ว่าใน art เนี่ยแทบจะอยู่ต่ำสุดที่เราให้ความสำคัญเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ creativity หรือมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับทำไมครับทำไมไม่มีโรงเรียนไหนครับสอนเต้นเยอะๆเท่ากับสอนวิชาเลข จริงๆแล้วคือพอเด็กโตขึ้นเนี่ยนะครับเรายิ่งเน้นการใช้สมองมากกว่าการใช้ร่างกาย เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของทุกการศึกษาบนโลกนี้นะครับเน้นไปที่การสร้างอาจารย์มหาลัยนะครับเพราะว่าเขาอะน่าจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนไม่ได้เป็นอาจารย์มหาลัยนะครับทุกคนไม่ต้องใช้สมองขนาดนั้นก็ได้นะครับสิ่งหนึ่งครับที่ระบบมันเป็นแบบนี้นะครับเซอร์เคนโรบินสันให้เหตุผลอยู่ 2 ประการนะครับ
Round the world, there were no public systems of education really before the 19th century. They all came into being to meet the needs of industrialism.
เพราะฉะนั้นคนก็รู้สึกว่าไม่ต้องเรียน music หรอก เพราะสุดท้ายเราจบไปเราก็ไม่ได้เป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปิน หรือเราไม่ต้องเรียน art หรอก เพราะจบไปเราก็ไม่ได้โตไปเป็นคนวาดรูปนะครับ เรายังไงก็ต้องไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม พอถึงตอนนี้เราก็เลยรู้ตัวแล้วว่าระบบการศึกษานี่มันผิด เพราะโลกเราไม่ได้ใช้ในยุคนั้นแล้ว แต่ระบบการศึกษายังคงเหมือนเดิมอยู่นั่นเอง เรื่องที่ 2 ก็คือ
Academic ability, which has really come to dominate our view of intelligence because the universities designed the system in their image. And the consequence is that many highly talented, brilliant, creative people think they're not, because the thing they were good at at school wasn't valued or was actually stigmatized.
หลายคนนะครับมีความสามารถนะครับเฉพาะตัวมีพรสวรรค์นะครับเก่งและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับระบบเนี่ยกลับทำให้เขาคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีอะไรดีเลยครับเพราะว่าเรียนไม่เก่งไม่มีคนเห็นคุณค่าเขาเซอร์เคนโรบินสันนะครับพูดถึงในอนาคตอีก 30 ปีว่าการศึกษาจะเป็นเรื่องของการเฟ้อครับคือมันจะเรียกว่า academic inflation หรือมีการเฟ้อในการศึกษา เมื่อก่อนเราถูกบอกว่าต้องเรียนให้จบนะเดี๋ยวไม่มีใบปริญญานะเดี๋ยวไม่มีงานทำแต่ปัจจุบันเป็นไงครับคนจบปริญญาตรีเพียบเลยครับที่นั่งเล่นเกมอยู่กับบ้านแล้วก็ไม่ได้อยากหางานทำถ้าคุณอยากมีงานทำคุณต้องอยากมีงานจริงๆครับต้องยื่นสมัครไปถึงจะมีงานทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของการศึกษาเฟ้อครับปริญญาตรีเนี่ยทุกคนใครก็จบ ถ้าคุณอยากมีงานที่ดีกว่าคนที่จบปริญญาตรีคุณต้องเรียนปริญญาโทครับหรือถ้าคุณอยากมีงานที่ดีกว่าระดับที่เรียนจบปริญญาโทคุณต้องเรียนปริญญาเอกเพราะว่ามันการศึกษาปริญญาตรีมันเป็นขั้นต่ำของทุกคนไปแล้วนะครับเราเรียนรู้ 3 อย่างนะครับเกี่ยวกับสติปัญญานะครับอย่างแรกเลยคือสติปัญญาหรือความฉลาดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ diverse ครับเป็นเรื่องของความหลากหลายครับอันที่ 2 คือสติปัญญาและความฉลาดเป็น dynamic ครับเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับและเรื่องที่ 3 สติปัญญาและความฉลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ distinct ครับเป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใคร เป็นของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีใครเหมือนใคร 100%นั่นเองนะครับมีการวิจัยนะครับบอกว่านะครับส่วนสมองสำคัญที่สุดคือส่วนที่เชื่อมอยู่ตรงกลางระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเราเรียกว่า corpus callosum เนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยจะหนากว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถ multitasking ได้ดีกว่าผู้ชายครับสามารถทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเขาก็ยกตัวอย่างของภรรยาเขาเองนะเวลาทำอาหารเนี่ย
But if she's cooking, she's dealing with people on the phone, she's talking to the kids, she's painting the ceiling, she's doing open heart surgery over here. If I'm cooking, the door is shut, the kids are out, the phone's on the hook. If she comes in, I get annoyed. I say, "Terry, please, I'm trying to fry an egg in here." You know.
เซอร์เคนโรบินสันนะครับยกตัวอย่างถึงคนคนหนึ่งครับชื่อว่าจิลเลียนนะครับเป็นคนออกแบบท่าเต้นนะครับเป็นแดนเซอร์คนหนึ่งนั่นเองนะครับเขามีโอกาสนะครับได้ทำงานเกี่ยวกับการเต้นเนี่ยนะครับเซอร์เคนโรบินสันเนี่ยก็เลยไปเจอจิลเลียนลินเนี่ยแล้วมีโอกาสได้ร่วมทานข้าวกลางวันด้วยกันนะครับแล้วเขาก็ถามนะครับจิลเลียนลินว่าคุณมาเป็นแดนเซอร์ได้ยังไงจิลเลียนนะครับก็ได้บอกว่าสมัยเรียนเนี่ยนะครับการเรียนของเธอเนี่ยย่ำแย่มากนะครับจนครูเนี่ยเขียนจดหมายนะครับไปบอกพ่อกับแม่นะครับว่าเธอมีปัญหาในการเรียนรู้ เธอไม่สามารถโฟกัสได้นะครับซึ่งในโลกนี้นะครับในยุคปัจจุบันเรามีชื่อว่า ADHD นะครับหรือโรคสมาธิสั้นนั่นเอง แต่จิลเลียนเนี่ยพบกับคุณเซอร์เคนโรบินสันตอนนั้นเนี่ยมันปีประมาณ 1930 ช่วงที่เขายังเรียนอยู่เนี่ยมันยังไม่มีคำนี้นั่นเองนะครับเขาก็ไปพบคุณหมอครับจากการพูดคุยกันประมาณหนึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็จิลเลียนลินเนี่ยมีจังหวะหนึ่งครับที่เขาต้องแยกตัวคุณพ่อคุณแม่ไปเพื่อปรึกษาเขาบอกจิลเลียนว่าเดี๋ยวให้รอในห้องก่อนนะเดี๋ยวขอเอาไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แป๊บหนึ่งและในห้องนั้นเนี่ยก็มีวิทยุที่เปิดเพลงเอาไว้ ระหว่างที่ออกมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นอกห้อง 2-3 นาทีเนี่ยทุกคนก็คุยกันไปแล้วสังเกตจิลเลียนที่มองเข้าไปในห้องนะครับอยู่ดีๆเนี่ยจิลเลียนเธอก็เต้นขึ้นมา แล้วก็เต้นไปเรื่อยๆนะครับคุณหมอก็ดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
Mrs. Lin, Gillian isn't sick, she's a dancer.
ให้จับเธอนะไปโรงเรียนที่เกี่ยวกับการเต้นซะ
I said, "What happened?"
พอเธอย้ายโรงเรียนเนี่ยเธอพบคนมากมายนะครับที่เป็นเหมือนกัน คือคนที่ไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้ครับต้องขยับตัวตลอดเวลาที่ใช้สมอง ก็คือต้องคิดไปด้วยและขยับตัวไปด้วย เราเคยสังเกตเนอะอย่างตัวผมเองนะเวลาคิดอะไรมากจะเขย่าขา นักเรียนหลายคนก็เป็นเหมือนกันเวลาคิดต้องมีการเขย่าขาหรือกระดิกมืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องขยับสมองจึงจะทำงานนะครับหลังจากนั้นนะครับจิลเลียนนะครับก็ได้รับการคัดตัวนะครับไปอยู่ Royal Ballet School นะครับแล้วก็ได้เต้นเดี่ยวด้วยนะครับจนกระทั่งเธอเรียนจบเนี่ยเธอก็เปิดบริษัทสอนเต้นรำที่เรียกว่า The Gillian Lynne Dance Company เธอได้มีส่วนร่วมนะครับในการแสดงที่มีความประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับที่เรียกว่า Phantom of the Opera นะครับจิลเลียนนะครับได้แสดงแล้วก็ได้มอบความสุขให้กับคนนับล้านนะครับและเธอก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับถ้าจิลเลียนนะครับไม่ได้พบหมอคนนั้นตอน 8 ขวบนะครับเธอจะต้องถูกให้ยาระงับ เพื่อทำให้เธอสงบสติอารมณ์แล้วก็อยู่นิ่งๆ สิ่งที่จะฝากไว้คือนะครับมนุษย์นะครับมีความสามารถมหาศาลครับระบบการศึกษานะครับเราจะได้ปลูกฝังแนวคิดในรูปแบบที่ต้องการผลิตผลบางอย่างครับแต่ในอนาคตนะครับมันจะไม่ตอบสนองความต้องการของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าการศึกษาของลูกหลานเราเนี่ยจะปรับตัวยังไง
There was a wonderful quote by Jonas Salk, who said, if all the insects were to disappear from the earth, within 50 years, all life on earth would end.
If all human beings disappeared from the earth, within 50 years, all forms of life would flourish. And he's right.
เพราะฉะนั้นเองนะครับเขาพูดว่า TED Talk ที่มีมาทั้งหมดเนี่ยนะครับส่งเสริมจินตนาการของมนุษย์ และเราต้องการที่จะใช้มัน เราต้องเข้าใจว่านะครับความคิดสร้างสรรค์นะมันมีเยอะมากๆนะครับและลูกหลานที่เราจะปลูกฝังให้เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยควรมีสิ่งเหล่านั้นนะครับหน้าที่ของเรานะครับคือการสอนให้เขาเผชิญกับอนาคตให้ได้นะครับพวกเรานะครับอาจจะไม่ได้เห็นอนาคตนั้นครับแต่เชื่อเถอะว่าลูกหลานเราจะได้เห็นนะครับและจะได้สร้างอนาคตนั้นจากความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ครับ